อ่าพี่กล้วยพี่กล้วยนี่พี่กล้วยอ่าแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรจ้า เจจิรา
อาจีระ
ประธาน ประธานแม่บ้าน
ประธานแม่บ้านนะครับวันนี้จะมาดูอันนี้อ่ะอย่างก็กาแฟเนาะ
ประธานแม่บ้านบ้าน
อันนี้อย่างไรเนี่ยที่เนี่ย
อันนี้เครื่องวัด ความแห้งความชื้นอ๋อ
อ๋อความชื้นหมายถึงว่าเอาเอาตัวนี้ใส่
วัดความชื้นแล้ววัดอย่าใดไปไปใช้อย่าใดไม่ใช่เวลาใช้อ่ะ
อันนี้ใส่ของ
ลองวอลองลองลองดู
อ่าลองมาลองมาเออเนี่ย
นะครับนี่กาแฟไม่กำปองนะครับ กาแฟขึ้นชื่อของเรานะครับ อันนี้แกะแกะเปลือกแล้วเนาะ
อันนี้เป็นกะลาอยู่แล้วแล้วแก
อ๋อนี่เป็นกะลาอยู่ยังไม่ได้แกะเตือนนะครับ
วัดดู แล้วก็มันจะอ๋อ นี่
อันนี้คือมันมาได้แต่มันแตกอยู่ถ้ามันเช็ดลงมาได้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
นี่ยังไม่ได้มาตรฐานเตื้อ
อันนี้ยังมาได้เจ้ะ
ต้องมันต้องรอแห้งกับหน่อย อ๋อ
อีกสักแดดเดียว สองแดดสองแดด
สองแดด แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับหน้าหนาว มันหนาวหนาว นี่ก็ตากไว้เลยครับเยอะแยะเลยนะครับ ปลูกแถวไหนเอ่ยต้นมันอ่ะ
โอ้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยสดได้เลย
อ๋อไหน
อันนี้มันยังไม่ได้
อันนี้อันนี้คือเป็นกะลากะลาอยู่ละ
กะลา
เขาว่าอย่างไรคะ
นี่เป็นกะลาทำเป็นกะลาอยู่
กะลา
กะลาก็คือมันได้แค่เปลือกเตือ
แกเปลือกเปลือก
อ๋อ
กะลาบิก้าได้
อเมริกาอาราบิก้าแล้วนี่เหรอนี่เหรอ นี่สีออกสีนี่คืออย่าง
อันนี้คือ อันดำนี่มันคือมัน เม็ดอันนี้ก้อนสุดท้ายเหรอ
หมายถึงหมายถึงว่า
ที่มันนี่ มัน ที่มันเม็ดเม็ด
ยังปลาย
จะมันติดคือมันติดต้องใส่ออก ใช่ไหม
อ๋อต้องเอาเปลือกออกเปลือกดำๆออกผมดำ
ที่อันดำๆนี่เออนี่คือมันเครื่องมันมาโต๊ะบดบดแตงแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เก็บมานี่เลยนะแต่ว่ายัง
อันนี้นี่คือมันเอา เอาล่างเอานี่แล้วแล้วก็เอามาใส่เอาตัวนี้
อันนี้ต้องเอาออกผมกำ
อันนี้คือมันมาได้แล้วจ้ะ
มาได้แล้วมันก็อันนี้หมายถึงว่า
นี่ต้องขายเป็นแบบนี้ละ
อ๋อ ถ้าขายอย่างนี้ขายอย่างไร
ไม่เป็นโลเหมือนกันประมาณโลประมาณห้าสิบ
โลแต่ใด ห้าสิบแล้วพูดเหรอ
อันนี้ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อย
ร้อยห้าสิบอ๋ออันนี้อันนี้เหมือน
อันนี้มันคือมันตายมาแล้ว
เหมือน อ่ายังยังแปรด้วยนะเนาะอ่ายังแปร
แต่ ที่เปิดเอา
นู่นก็มีนะครับนู่นนะฮะ
เจ้าลาเป็น
นี่ทำงานเสี่ยงนะครับเนี่ยเวลาไปวัดแต่ต้องเดินข้ามน้ำนะครับ
แต่ที่คนเอาไปขาย สำรอบนอกนี่คนซื้อกันอย่างนี้นี่จะได้กำไรดีเลย มันพอมันถูก
มันเก็บได้ตลอดปีก็
จะได้ตลอดปีเราจะได้ช่วง ธันวามกรานี่แหละพฤศจิกาไปปลายปลายพฤศจิกาเนี่ยแหละ
ธันวามกรา แล้วหลังจากนั้นเหรอหลังจากนั้นก็
หลัง
บำรุงต้น
จะถ้าแต่พอถึงเดือนมีนาก็ บำรุงต้นตัด
อืม
จริงแต่จริง
นี่เอาไปส่งไหนก็
นี่อันนี้ของศูนย์โครงการหลวง
โครงการหลวงเอาไปส่งโครงการหลวงเนาะ
แบ่งแบ่งให้คนน้อย
ไปบดเอาเปลือกมันออกที่ไหน
อ๋อมันจะมีของบ้านป้าหลวงแล้ว
ของพี่นี่หนูมีเนาะ
ก็ไม่ใช่ก็คือทำเป็นกะลาแรง
อ๋อทำเป็นกะลา
อู้
ต้องส่งต่อฮะ
ซาโยเต้แช่น้ำ
อ๋อ
มันขึ้นเครือแล้วนะน่ะขึ้นยอดแล้วน่ะ เอาไปปลูกได้เลยน่ะ
ไปไปเอามาครับวะ นะครับ
ว่ามันใช่จะรุนลูกกับบุญนี่มา
อ่า
มะเขือเครือ
มะเขือเครือครับนี่ครับ ของหายาก
นี่มันนี่ก็กินได้หมด
ฮะ แน่แน่แน่ พี่กล้วยถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายดอกดาวเรืองเออนั่นนึกว่าถ่ายกาแฟ อ๋อครับครับ
อันนี้ใบอะไรอย่างคะที่พี่เก็บเนี่ย
นี่ผักบุ้งส้มเจ้า
ผักบุ้งส้มนะครับ
เนี่ยนะ
ส้ม
นี่คือผักบุ้งนะครับเนี่ยฮะ
เอาไปแยกเอาไปแยกกินกินได้เลย
เอาไปแกงใส่ปลา
ผักบุ้งดอยรสรสชาติจะส้มๆมันก็
นะ
เอาส้มน้อยๆนะ
อ๋อส้มน้อยๆ
แต่แต่อร่อยนะ
เป็นห้องอย่างก็
เอาไปหัวหน้าผัด เจ้า
เนี่ยฮะ
น้ำมันหอยกะลำผัดน้ำมันหอย
ดูยังไงก็ไม่ใช่ผักบุ้ง
เนาะเหมือนหนู
นี่นะพ่อมันเป็นผักบุ้งดอยเจ้า
ดูยังไงก็ไม่น่าจะ
ฮะ
ผักบุ้งดอย
เป็นใบ
ผักบุ้งดอย
หนูว่ามันเหมือนไอ้อย่าง
เอาแกงใส่ป่าได้กะ
เจ้าแกงใส่ปลา
แกงเหมือนผักเหมือนผักบุ้งทุกอย่างเนาะ
เจ้า แกงมันบอกแกงมื้อนะเจ้า
อืม ฮะ
พี่อันนี้เราเหมือนใบพริกเหมือนต้นพริกเลยอ่ะ
อันนั้นมาใจเจ้า
เอ๊ะใบใบ
ผักบุ้งส้ม
เป็น เป็นสามเหลี่ยมเหมือนรูปหัวใจ
หนูหนูว่ามันเหมือนไอ้ยายาสาบเสือยาอันนั้นน่ะ
อ่าอ่า
ยาขัดมอนที่เขายายามังวายอ่ะที่เขาเอาไปห้ามเลือดอ่ะ
บัด เอออันนั้นคนละอย่างเจ้า
ลักษณะใบมันคล้ายๆ
อันนี้อันนี้ก็เป็นยาเหมือนกันเจ้า บักก่อน
อันนี้ข้าวฟ่างเหรอ
อันนี้บัดเลย
อ่ะอันนี้นี่บะเดยหิน
เออบะเดย
บะเดยหินเปิ้นเอาหาก
แกนิ้ว
อืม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 
มันไปเป็นนิ่ว
เจ้า
ต้มแก้นิ่วน่า
เจ้า
เป็นนิ้วหรือแก้นิ้ว
แก้นิ่ว
แก้นิ้วถ้าเป็นนิ้วนี่ <laughs> มันต้องหายาเป็นนิ้ว
แก้นิ่ว แก้นิ่ว
เนี่ยครับแต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
เจ้า เนี่ย จะ คุณครูน้อยอ่ะ น้อง
อืม
เออมันมีดอกเลยกะอันนี้มันใจกะ
น้องของครูจันทพร นั่นละ
ฮะมีดอกเลย
คนชอบมันมากขนาดเลย
กาคุณน้อยนะ
เจ้าแล้วถามหมดเลย
คุณน้อยมากอย่างอี้นะ
มันแกงใส่ปลา
แกใช้ป่าวะเนี่ย
กะ
ตั้งต้มปลาให้สุกก่อนนะเจ้า
เออ
ต้มปลาให้สุก
แล้วก็เอานี้เขาใส่กำเดียว
อันนี้ใส่กำเดียวเออเพราะอันนี้มันมาซุก
ลำเดียวอะเจ้า
มันจะมึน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 ร่อนร่อนอันนี้นะ
ง่าย
จะถ้าแกงมือจะรวน
มีดอกเลยนะครับผัก
จ้ะ
แกงกำเดียว
บุ้ง ผักบุ้งดอย
เจ้าได้อาหารบนดอยได้นะเนี่ย
คือเขาปรุง
อันนี้มาทำงานมาทำงานใช่ไหม
ปรุงเรียบร้อยเนาะ พี่เขา
เจ้า
อ๋อพื้นที่นะเลยพี่กล้วยนะครับ
ตั้งน้ำแกงปรุงให้มันเรียบร้อยละโอเคอันนี้แล้วก็พักเขาใส่ปิดแก๊ส
เจ้า ปลาเป็นปลาเป็นอย่างนี้ต้องซุกเพื่อเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาลงแล้วก็กด
เขาลงเขาลงแล้วปิดแก๊สเลยเอ้เนาะ
อ๋อ
เจ้ากินได้เลย
กดเลย
เจ้า
งานเห็นไหม
ดีกันเลย
วันนี้วันนี้เราจะกินแกงผักบุ้งส้ม
ผักบุ้ง ส้มส้มส้มคุณคุณน้อยนะคุณจะสั่งเจ้าของตลอดเนี่ยจะเก็บให้คน
อ่า
นี่ผักกูดก็มีน่ะแต่มันบ่มียอด
เจ้า เจ้ายอดมันได้นะมี
พอดีไปแอลหาพ่อจัน
กันนะเจ้า
เนี่ยข้างบนเนี่ยเออเลยเอาผ้าห่มเนี่ยมาฮื้อแกแก
อ๋อหลังนี้นะเจ้า
อ่าเป็นคนเรือตกเกณฑ์
อ๋อ
เจ้าบ้าขอคือรายได้น้อยนะ ก็ขยันแต่อยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นอยู่สองเท่านะ
เจ้ามาละ
นี่
คนก็ไปอยู่ตัวเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แกน่าเอ็น ดูนะสำทอนน่ะ
เจ้า
แต่เด็กกับเพื่อนบ้านดูแลอยู่เนาะเพื่อนบ้านยังดูแลอยู่เนาะ
ก็ยังที่ว่านี่ก็ขอดูแลอยู่
เอาเหรอเออดีละดีละนั่นแหละก็
ลูกสาวแกกับ
ลูกสาวเปิ้นบ่มาจะไป
แก้ว
หาสาบสูญแล้วเนาะ
เจ้าไปสิบกว่าปีแล้ว
น่าจะสาบสูญ
แม่ตายก็บ่ได้มา
อ่าน่าจะสาบสูญละ
แกได้ผัวใหม่แล้วยัง พอแล้วค่ะพอละ
อีตอนแรงๆ
นี่แหละครับ
ปอละปอละ
กินพักแม่เดี๋ยวหัวหน้ามีแฮงค่ะ
เออบนดอยนี่มันอันนี้มันบัดนักหัวว่ามีแห้งนี่นะ
กิน กินแล้วตาหวานนะครับ
หน้าตาหวาน
<laughs> ผักบุ้งตาหวาน
ไม่มีสารพิษ
เอา
ปีวันนั้นป้าเขาไปได้กินแกงนั่นอันนี้
พอแล้ว อันนี้มันมันก็มีทั่วไปมันก็ตามหิมห้วยนี่มีหมดเนาะ
กุ้งอ่ะ
มันมันก็เป็นบางสีไงครับ
อ๋อเป็นบางที่
กุ้งกุ้งที่มันมีกล้ามกล้ามอ่ะเป็นแกงให้กินน่ะ
กุ้ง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 แม่น้ำเนี่ยกะ
โอ้กุ้งน้ำห้วย
กุ้งดอยอ่ะ
กุ้งน้ำห้วยมันอยู่กับน้ำห้วยจะเอี้ย
น้ำ
เจ้า
มันกรอบ
เจ้า
มันมีตั้งหลายนัก
กินแต่ ของห้วยดีกะ มันจะมียามีอย่างนี้มัน
มันซ่อนได้ป่ะ
ซ่อนแบบก็ได้แต่ไหน
ตั้งน้ำคุณน้ำ
ลูกตัวซ่อถุง
เป็นยา